เป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถเสียบชาร์จ แล้วก็สามารถเสียบหูฟังได้ถึง 2 รู ไม่ว่าจะเป็น 3.5 แล้วก็ตัว Type C ครับซาวด์การ์ดนะเป็นซาวเสียงนะ ให้มาด้วยครับแบบ gaming ครับ อยู่ที่ 24 บิตครับ ตัวนี้ครับรองรับการชาร์จแบบ PD 3.0 ก็คือ fast charge แหละคือชาร์จเร็วครับ รองรับถึง 27 วัตต์เลยทีเดียวครับ ขอเสียบก่อนนะโอ้สามจะวุ่นวายหน่อยนะเทปนี้เข้าใจผมด้วยนะ ผมอยากทดสอบให้มันได้มากที่สุดทุกรูนะ มีกี่รูเสียบมันทุกรูเลยนะเดี๋ยวดูว่ามันจะใช้งานพร้อมกันได้หรือเปล่า ก็คือเสียงมันเหมือนจะเคลียร์มากขึ้นจากตอนแรกเนี่ยมันอู้อู้อยู่นะ ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับ ยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับ รบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ THE UNBOX แกะกล่องครับ แกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวักกลับมาเจอเพื่อนๆชาวเรือเล็กอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับ ใครที่ชอบเล่นเกมบนมือถือนะ แล้วก็เป็นมือถือฝั่ง Android ที่มีรูชาร์จแบบ Type C นะ แล้วกำลังมองหาแบบว่าอุปกรณ์มาช่วยแบบว่าทำให้เสียบชาร์จไปด้วย แล้วก็เสียบหูฟังไปเนี่ย พร้อมกับเล่นเกมไปด้วยได้เนี่ย ก็นี่ผมมีตัวนี้มาแกะกล่องให้ดูครับ กับ PLEXTONE GS1 Mark II 3 in 1 ครับเป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถเสียบชาร์จ แล้วก็สามารถเสียบหูฟังได้ถึง 2 รู ไม่ว่าจะเป็น 3.5 แล้วก็ตัว Type C ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดีขนาดไหนครับ ตัวนี้ครับ GS1 Mark II เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะ เพราะมันมีหลายราคาเหลือเกิน แต่ผมไปเช็คเนี่ยราวๆอยู่ที่ 399 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าไม่แพงนะกับราคานี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าราคานี้เนี่ยกับสเปคที่ให้มาเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับอ่ะไม่รอช้าดีกว่าเรารีบไปแกะกล่องรีวิวกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อ่ะเรื่องแรกครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้ากล่องดีกว่าว่าหน้ากล่องเนี่ยมีสเปคบอกอะไรกันบ้างครับนี่ครับตัวหน้ากล่องก็จะนี่ครับมีตัวโลโก้ครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นตัวบอกว่ามันสามารถใช้กับรุ่นอะไรได้บ้างครับนี่บอกเลยว่า for MacBook Pro iPad Pro แล้วก็ Mobile Phone ครับไอตัว Mobile Phone เนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Android ครับเพราะ iPhone เนี่ยยังเป็น Lightning อยู่ครับลงมาด้านล่างครับก็จะมีชื่อบอกคร่าวๆครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคดีกว่าครับนี่ตรงฝั่งนี้ครับนี่มีสเปคบอกครับตัวนี้ครับมีซาวด์การ์ดนะเป็นซาวเสียงนะให้มาด้วยครับแบบ gaming ครับอยู่ที่ 24 บิตครับนี่ให้มาด้วยไม่รู้ว่าเสียงจะดีขนาดไหนครับแล้วก็นี่ครับจุดเด่นอีกข้อหนึ่งครับตัวนี้ครับรองรับการชาร์จแบบ PD 3.0 ก็คือ fast charge แหละคือชาร์จเร็วครับรองรับถึง 27 วัตต์เลยทีเดียวครับ ลงมาข้างล่างครับเป็น Type C port ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัว 3 in 1 นะ ตัว 3 in 1 ที่ผมบอกครับ ก็คือมันจะมีช่องทั้งหมด 3 ช่องครับ มี 3.5 พอร์ตก็คือไอตัวแจ็ค 3.5 แหละ แล้วก็จะมีตัว Type C port ครับ ก็คือหูฟังแบบ Type C แล้วก็ตัวรูชาร์จ Type C ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้พร้อมกัน 3 รูได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้เรามาลองดูครับ ข้างหลังครับก็จะมีเป็นตัว อุปกรณ์ข้างในไม่ใช่อุปกรณ์ข้างในเขาเรียกว่าอะไร ตัวประกอบข้างในว่าในนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างครับนี่ครับมันมีจุดเด่นข้อหนึ่งตรงนี้ที่ผมแอบไปเห็นมาครับนี่มันมีคำว่า magnetic อยู่ครับก็คือตัวนี้มีแม่เหล็กซ่อนอยู่ข้างในครับมีไว้ทำไมครับมีไว้สำหรับแปะกับตัวมือถือของเราครับให้มันแบบว่าติดอยู่กับมือถือของเราจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบเกะกะสายละลงระยานะเพราะเวลาผมใช้ Belkin ที่ใช้กับ iPhone เนี่ยสายมันจะยืดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะมีแบบสายห้อยตรงแต่งตรงแต่งอะไรอย่างนี้ แต่ตัวนี้ครับก็คือมีแม่เหล็กก็คือเราสามารถติดไปพร้อมกับข้างหลังตัวมือถือเราได้เลยครับอ่ะไม่รอช้าเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับมา จัดไปสวปแก๊ปเลยดีกว่า มาดูพร้อมกันชวบนี่เปิดมาแล้วครับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เจอครับก็จะเป็นพวกนี้เลยครับนี่เป็นพวกคู่มือการใช้งานนะนี่เห็นไหมก็จะมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยไอตัว GS1 Mark II เนี่ยมีทั้งหมด 2 แบบนะก็คือแบบที่เป็น 3 in 1 ก็คือมี 3 รูแล้วก็เป็นแบบ 2 in 1 ครับก็มี 2 รูครับนี่คือคู่มือการใช้งานนะครับเอ๊ะข้างหลังมันมีอะไรครับนี่อ๋อมันมีแผ่นเหล็กติดมาอันนึงครับคืออะไรวะเนี่ยมันมีตัวเหมือนเป็นเทปกาวติดมาให้ครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่เนี่ยมันให้มาทำไมไม่รู้เนี่ยอ๋อหรือว่าใครที่แบบใส่เคสแล้วบางทีแบบว่าเคสมือถือเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กไงอย่างเงี้ยผมดูทำให้ดูเนี่ยสมมุติผมใช้เคสแบบนี้ใช่ไหมแล้วตัวเคสเนี่ยมันแบบไม่ใช่แม่เหล็กไงผมก็เอาตัวนี้เนี่ยติดเข้าไปได้เลยติดไปที่เคสแล้วก็ตัวเนี้ย ติดเข้าไปทีโป๊ะนี่ไงมันก็จะติดอย่างนี้เห็นไหมผ่านที่แผ่นแม่เหล็กไปนะต่อมาก็คือตัวนี้ครับ GS1 Mark II นะข้างๆครับก็จะมีรู2อันที่ผมบอกเลยครับรูแรกก็คือรูหูฟังนี่มันจะตีโลโก้ตรงนี้ว่าเป็นรูหูฟังแล้วก็อีกรูนึงเป็นรูชาร์จนี่มีรูไฟฟ้าตรงนี้ก็คือชาร์จสามารถรองรับแบบ PD 3.0 ได้แล้วตรงนี้ก็คือช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 นะนี่วัสดุการประกอบครับก็เป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะพลาสติกล้วนๆเลยแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นด้ายถักดูแข็งแรงทนทานดีดูสวยงามดีครับตัวนี้ครับรองรับการใช้งานกับมือถือเกือบทุกเครื่องเท่าที่ผมไปอ่านมานะใช้งานได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่มันมีตัว USB Type C เนี่ยรับรองหมดเลยครับรวมทั้ง iPad แล้วก็ MacBook ก็รองรับเช่นเดียวกันครับแต่ไม่รู้มันใช้งานดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไป test การใช้งานกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับถึงเวลาเรามาทดสอบการใช้งานของเจ้าตัวนี้ครับนี่ตัว GS1 Mark II นะว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหนครับอุปกรณ์ที่ผมเตรียมในการทดสอบนี่เลยครับเต็มโต๊ะไปหมดเลยครับประกอบด้วยหูฟังทั้งหมด3 ตัวครับ3รูปแบบครับตัวแรกครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Type C ปกตินะต่อตรงได้เลยเราจะมาดูว่ามันเสียบแล้วเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วก็ไอตัว control เนี่ยใช้งานได้หรือเปล่าครับตัวต่อมาครับนี่ครับตัวนี้ครับเป็น G333 นะซึ่งตัวนี้ก็เป็นหูฟังแบบ 3.5 เสียบกับตัวแปลงที่เป็นแถมมาให้ครับเป็นตัว Type C นะเดี๋ยวมาดูว่าเสียบแล้วมันจะใช้งานตัวรีโมทแล้วก็เสียงจะเป็นยังไงครับใช้งานได้หรือเปล่าแล้วก็ตัวสุดท้ายครับนี่ Sennheiser Momentum M2 นะเป็นตัวแบบ 3.5 เลยก็คือเดี๋ยวลองเสียบตรงดูเลยครับว่ามันจะใช้งานได้เป็นอย่างไรบ้างครับเสียบกับเจ้าตัวนี้ครับมีทั้งหมด3รูผมจะทดสอบให้หมดเลยว่าเสียบ3รู ใช้งานพร้อมกันได้หรือเปล่าหรือชาร์จเนี่ยเสียบชาร์จเนี่ยได้จริงหรือเปล่าครับนี่แล้วก็ตัวมือถือที่ผมมาทดสอบครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับMi 10T Pro ครับมาพร้อมแล้วเราทดสอบกันเลยดีกว่าครับมาครับเรื่องแรกครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับผมจะทดสอบกับเจ้าตัวหูฟังแบบ Type C ก่อนนะผมอยากรู้ว่าไอตัว GS1 ตัวนี้ครับที่บอกว่าให้ซาวด์การ์ดมาเนี่ยมันจะทำให้เสียงดีขึ้นแค่ไหนครับไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคครับนี่ผมเสียบหูฟังตัว Type C ธรรมดาเข้าที่เครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดีกว่าว่าเสียงตัวนี้ธรรมดาจะเป็นยังไงนะมาโอเคเสียงจะประมาณนี้นะผมจะจำเสียงไว้ก่อนนะครับ ยิง อีกทีเพื่อความชัวร์ โอเคเสียงหูฟังตัวนี้เนี่ยจะออกโทนประมาณแบบเบสหน่อยๆแล้วก็จะมีความอู้นิดนึงนะโอเคผมขอแอบจำ character เสียงนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะจำก่อนเดี๋ยวหูคนเราเนี่ยมันจะเพี้ยนๆได้มาเสียงประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเจ้าตัวนี้มาใส่ดูนะไอตัวเนี้ยการที่มีซาวด์การ์ดให้มาเนี่ยมันจะทำให้เสียงเปลี่ยนไปแค่ไหนนะลองกับตรงนี้เลยครับเสียบก็นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับ โบ๊ะนี่ เสียบเข้าไปเลยครับจริงๆแล้วถ้าตัวมือถือของเราเนี่ยมันมีแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะสามารถติดอย่างนี้ได้เลยนะเห็นไหมแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กนะผม test ให้ดูคัตเตอร์อันนี้เป็นเหล็ก ติดเลยเห็นไหมโอเคเสียบปุ๊บเดี๋ยวผมลองเสียบตรงนี้เข้าที่ช่องหูฟังครับนี่ช่องหูฟังนะเสียบเข้าไปเลย โบ๊ะ โอเค เสียงมาแล้วครับดูที่ว่าไอตัว control เนี่ยใช้งานได้แค่ไหนครับ โอเค control ใช้งานได้control ใช้งานได้นะนี่ control ใช้งานได้เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างไอซาวด์การ์ดที่มากับไอตัวนี้เนี่ยดู ก็แอบรู้สึกว่าเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะก็คือเสียงมันเหมือนจะเคลียร์มากขึ้นจากตอนแรกเนี่ยมันอู้อู้อยู่นะอันนี้รู้สึกว่าจะเคลียร์มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับแต่ถามว่าดีมากกว่าเดิมจนเห็นได้ชัดไหมผมว่าไม่แต่มันก็ช่วยได้นิดนึง เนี่ยผมว่ามันลดความอู้ของหูฟังตัวนี้ไปได้เยอะแล้วก็เพิ่มความแบบเสียงใสๆเสียงกลางเนี่ยขึ้นมาได้หน่อยนึงทดสอบเรื่องต่อมาครับ เดี๋ยวเราลองเสียบไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยดีกว่าว่ามันจะใช้งานได้ จริงหรือเปล่าไอชาร์จเนี่ยเดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จดูก่อนนี่ผมใช้ตัว fast charge ที่มันให้มาของMi 10T Pro เลยนะเดี๋ยวก่อนผมขอหยิบก่อน นี่ fast charge ของMi 10T Pro นะเสียบเข้าไปเลยโบ๊ะ เสียบชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือใช้งานได้ ดูก่อนชาร์จจริงหรือเปล่านี่เห็นไหมมันขึ้นว่าชาร์จอยู่นะนี่ตรงนี้เห็นไหมมันขึ้นว่าชาร์จอยู่ตรงนี้เห็นไหมใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ นี่ไม่มีนี่ โอเค เสียบใช้งานได้ตัวรีโมทเป็นยังไงบ้าง โอเครีโมทก็ใช้งานได้ก็คือเสียบไปด้วยชาร์จไปด้วยได้ อันนี้ไม่มีปัญหาอ่ะเรื่องต่อมาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวหูฟังเป็นตัวนี้บ้างดีกว่า นี่ตัวนี้นี่ตัวที่เป็นตัว 3.5 เลย ผมดูว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะ นี่ผมขอเสียบเข้ากับเจ้าตัวนี้ก่อนนะ นี่เสียบเข้าไปเลยโป๊ะอ่ะตอนนี้ผมเสียบทุกรูนะ มีกี่รูเสียบมันทุกรูเลยนะเดี๋ยวดูว่ามันจะใช้งานพร้อมกันได้หรือเปล่า อันนี้คือหูฟังของตัว Sennheiser โอเค ดัง อ่ะ อันนี้คือหูฟังของ Type C โอเคครับ ตอนนี้คือหูฟังของ Type C เนี่ยไม่ดังแล้วแสดงว่าใช้พร้อมกัน 2 รูไม่ได้นะ ส่วนตัว 3.5 นี้รีโมทเป็นยังไงบ้างครับ ใช้ได้ปกติรีโมทไม่มีปัญหา นี่เห็นไหมโอเค ใช้ได้ปกติ แสดงว่าตัวหูฟัง 3.5 ตัวนี้นะ ใช้งานได้ปกติ แต่ไม่สามารถใช้พร้อมกัน 2 หูฟังได้นะ ก็คือต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นครับ ต่อมาขั้นสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเสียบเจ้าตัว Logitech G333 ตัวนี้เนี่ยที่เสียบกับตัวสายแปลงตัวนี้อยู่เนี่ย เสียบเข้าที่รู Type C นะ ดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ขอเสียบก่อนนะโอ้สามจะวุ่นวายหน่อยนะเทปนี้เอาใจผมด้วยนะ ผมอยากทดสอบให้มันได้มากที่สุดใส่หูฟังก่อน โอเค เสียงมา ดังดี ดังชัดเลยดังชัดเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวไมค์ไอ้ตัว control นะ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาครับ โอเคเลย เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ไปทดสอบการใช้งานของเจ้าตัวนี้ไปแล้วครับ เจ้า PLEXTONE GS1 Mark II 3 in 1 นะ ก็ลองมาทุกอย่างครับ ก็เมื่อกี้วุ่นวายมากครับ โอ้โหหูฟัง 3-4 ตัวครับ ไหนจะเสียบชาร์จ เสียบหูฟังสับไปสับมาสรุปแล้วครับ เจ้าตัวนี้ครับ GS1 Mark II เนี่ยผมว่าเป็นตัวแปลงที่ใช้งานได้ดีเลยครับ วัสดุเนี่ยอาจจะตามราคานะ 399 บาท แต่เรื่องการใช้งานเนี่ยเรื่องที่มันมีตัวชิปเสียงให้มาเนี่ยก็ทำให้เสียงเนี่ยดีขึ้นจริงนะ แล้วก็ใครที่แบบว่าเล่นเกมเจอ Android ที่เสียงเบาๆ อย่างในตัวเจ้า Mi 10T Pro ตัวนี้เนี่ยเสียงตัวนี้ไปเสียงก็ดีขึ้นครับ เสียงดังขึ้น แล้วก็ชาร์จไปเล่นไปได้ ถามว่าร้อนไหมเวลาชาร์จไปเล่นไปเนี่ยตัวเนี้ยไม่ค่อยร้อนนะมีรู้สึกจะมีอาการแบบอุ่นๆเล็กน้อยครับ แต่ไม่ร้อนนะ รูที่ให้มาทั้งหมด 3 รูครับ ก็คือใช้งานได้หมดเลยครับ ส่วนตัวผมแล้วครับผมว่าตัวนี้ครับในราคา 399 บาท ผมว่ามันน่าคบหาเลยทีเดียวครับ หาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้ทุกช่องทางที่เป็นออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ครับพวกนี้มีขายหมดครับ แต่ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะ แล้วแต่ว่าร้านไหนจะรับมาแล้วก็ขายที่ราคาเท่าไหร่ครับ แต่ยืนพื้นเนี่ยผมจำได้ว่าตัวนี้อยู่ที่ราคา 399 บาทครับ ใครอยากซื้อร้าน Official เนี่ยผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไปกดซื้อกันได้เลยครับ กับ GX1 Mark II ครับอ่ะเดี๋ยวบอกคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรครับ ก็สามารถถามมาได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ผมและทีมงานจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรือเล็ก Channel ของเราด้วยครับ ผมและทีมงานจะได้มีกำลังใจในการหาของดีๆอย่างนี้ มาแกะกล่องรีวิวกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ครับ THE UNBOX และผมนายจอห์นบัคต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ